สวัสดีครับเพื่อนๆเราก็มาเที่ยวไร่แตงโมนะวันนี้ นะครับมาดูดอกไม้ในไร่แตงโม สวยๆกันเลยครับ ดอกแตงโมแต่ยังไม่เห็นผึ้งนะครับวันนี้เมื่อคืนฝนตกหนัก เช้านี้ก็ให้ชมบรรยากาศ ดอกไม้ไปก่อนเรื่อยๆครับ ครับเพื่อนๆชมบรรยากาศในไร่แตงโมนะครับ ดอกไม้เยอะแยะเลย สารพัดดอกครับเพื่อนๆ นี่ครับนี่ดอกแตงโม นี่ครับดอกแตงโม อันนี้ผึ้งชอบ แต่เกสรจะออกขมๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเกสรดอกแตงโมนี่จะขมๆหน่อยนึง ดูลูกแตงโมครับเพื่อนๆ ได้แล้วครับอีกประมาณอาทิตย์หน้าเขาเก็บแล้ว ผมก็จะมาช่วยเขา นี่ครับ ดูนะครับ ซ่อนอยู่ในป่าก็มี นี่ครับ ซ่อน แล้วไอ้ตอนมันเป็นลูกนี่เขาใช้ปุ๋ยอะไรอะ
ลูกก็8 24
8 8 24
8 24 24
อ๋อ8 24 24ผสมน้ำเยอะไหม2 ถัง
4 ถังก็ได้2 ถังก็ได้ถังเดียวก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่ ต้นแตงโมมันจะรับไหวหรือเปล่าแค่นั้น
แล้วตอนไว้ลูกอะ ไว้ลูกทำไมอะ
ก็เลย8 24มาตลอด
อ๋อ
16พอทีแรกมา16แล้วก็8 24ตลอด
มีเพื่อนๆถามมานะครับทีแรก16ใช้16ก่อนจนเป็นต้น ตั้งพอออกลูกปุ๊บก็เปลี่ยนเป็น8 24 24ครับ แล้วแต่มากแต่น้อย ครับแตงโมลูกใหญ่ๆ นี่ ไร่นี้ฟุกครับปีนี้ น่าจะได้ล้านปีนี้ ปลูกเยอะนะครับนี่ นู่นครับปลูกไปถึงต้นตาลต้นนู้นเนาะ เห็นไหมครับต้นตาลต้นนู้นอ่ะ ปลูกไปถึงต้นตาลต้นนู้นอ่ะ กี่กระทงหนาเนี่ย แล้วอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับเพื่อนๆมีอยู่ฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นอีกแปลงหนึ่ง เมื่อกี้ผมขี่เข้าไปดูตัวผึ้งมาเจ้าของไร่เขาบอกว่า ก็เป็นลุงผมนี่แหละเขาบอกว่าผึ้งมาตอมเกสรเยอะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกๆครับต้องมาดูวันแดดออกครับเพื่อน นี่ครับ แตงโม ปิดไม่มิดแล้ว จะ4 โลแล้วนะครับ เนี่ย ไว้อีก5-6 วัน ก็เพื่อนๆที่เคยดูคลิปผมแล้วถามผมมาว่าเขาใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะ เดี๋ยววันเก็บ ไม่ใช่วันเก็บสิ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึง แรกๆเขาบอกว่าเขาใส่16ครับ จนต้นมันตั้งได้จนมันเลื้อยพอเริ่มเป็นลูกปุ๊บเขาเปลี่ยนเป็น8 24 24ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับกระจางนะครับเดี๋ยววันเก็บจริงเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีนึง ครับเขาจองตัวผมไว้แล้ว ครับเพื่อนๆเราไปกันต่อเลยนะ นู่นจุดหมายเรานู่น จุดหมายเราครับ เขาลูกนู้น เขาลูกสูง เราไปติดตามชมกันนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก วันนี้เลยยังไม่ได้ตีครับเพื่อนๆขี่รถเลาะๆๆดูก่อน เพื่อจะฟุกครับอยู่ตามข้างทางเนี่ยเยอะ <laughs> ดูตัวบินตัดครับเพื่อนๆ ดูตัวบินตัด บินไปทางเข้าไหน ครับ หมูก็พกมา เพื่อเจอตอ จะได้ล่อหมูซะ <laughs> พกมา3 ชิ้นครับหมูชิ้นน้อยๆ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ครับนี่ก็เตรียมถ่ายจะทำไร่แตงโมอีกแล้วนี่ ดูสิครับเพื่อน ไปกันต่อเลยครับ ดูตัวตามดอกไม้ข้างทางนี่แหละ ต้องมีครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเพื่อนๆ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายใกล้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับเพื่อนๆ พยายามส่องต้นอื่นอยู่ ช่องอากาศครับ ไม่มีตัวบินครับ ไม่มีตัวบินเราก็ไปกันต่อ ครับ ดูบรรยากาศเลยนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามครับ ร่มรื่นรกไปหน่อยนึง ไม่น้อยหรอกเยอะ เยอะอีกแหละ <laughs> ไปตรงไหนก็รกครับ ผึ้งมันชอบที่รกๆครับเพื่อน พยายามดูตามต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ยังจุดหมายยังไม่ถึงของเรา เรามีจุดหมายครับตรงนี้ ที่ดูๆนี่เพื่อจะมีรังซ้อนนะครับเพื่อนๆ พยายามดูนะครับเพื่อจะมีรังซ้อน ครับเพื่อนๆต้องขึ้นไปเดินชายบนละชายล่างรกเกิน ก็ไต่ขึ้นเขามาแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน เดี๋ยวก็ถึงครับจุดหมายเรา ครับเพื่อนๆ ต้นนี้นะครับ นี่ก็ไม่เกาะครับ ต้นใหญ่ๆไม่เกาะไปเกาะต้นแบบไหน ชอบจริงๆต้นใหญ่เกินเนี่ย ใหญ่เกิน <laughs> นะครับเดินเป็นคุยต้นคุยไผ่ ใกล้จะถึงแล้วครับเพื่อนๆอึดใจเดียวจะได้รับชมผมแล้ว ยังไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ จะไปตกแนวไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่า เพื่อนๆถึงแล้วครับ เห็นไหมครับน่ะ ดำๆนั่นน่ะ ครับ คนละกิ่งกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเพื่อน น่าจะอ่อนด้วยซ้ำไป นะครับ น่าจะอ่อนด้วยซ้ำไป มองข้างนอกได้แล้วผมก็ส่องกล้องมาแล้วพื้นต้นนู่นเลย พื้นนู่นเลยครับต้นนี้ สูงขึ้นไป น่าจะ30 เมตรได้ครับเพื่อนๆ 30 เมตรแน่นอนครับเพื่อนๆหลังก็ไม่ใหญ่เท่าไรแต่หัวน้ำปองๆอยู่นะ หรือว่าเป็นเพราะอย่างอ่อนอยู่ มองตูดยังไม่ย้วยนะครับเพื่อนๆ เอาดีไม่เอาดีมาแล้ววะ ผึ้งยังอ่อนอยู่อยู่ด้านบนซิ่งนู้นหลังหนึ่งไปทางนู้นครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ครับ เอาไงดียังอ่อนด้วยเนี่ย ปล่อยครับปล่อยก่อนครับ นี่ครับ เพื่อนเห็นไหม ไม่ชัดนะครับโทรศัพท์ผมไม่ชัด สรุปแล้วต้นนี้สองหลังครับเพื่อนๆ ต้องปล่อยก่อนครับ ครับเพื่อนๆค่อยมาวันหลัง วันนี้ต้องขอปล่อยก่อน สรุปแล้วสองหลังอ่อนนะครับอ่อนทั้งสองหลังเลย สองหลัง ครับสูงประมาณ30 เมตรอะ